สวัสดีค่ะ แล้วก็ต้องถือโอกาสนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ไปยังผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ คุณครูชื่อคุณครูสรัญยุตากุศลส่งค่ะ หรือว่าคุณครูทรายนะคะ วันนี้คุณครูก็มาเป็นตัวแทนในส่วนของคุณครูในสายชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามนะคะ ที่จะมาประชาสัมพันธ์แล้วก็สื่อสารสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นกับผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ ในกรณีที่ประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เรื่องการให้สถานศึกษานั้นปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของเชื้อไวรัสโคโรนาค่ะ ก็ตามที่เรานั้นได้ติดตามข่าวอยู่ในขณะนี้นะคะ ซึ่งตามหนังสือแจ้งเนี่ยจะปิดเรียนตั้งแต่วันจันทร์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ค่ะ และเนื่องด้วยสถานการณ์ในช่วงนี้นั้นค่ะ ทางคณะครูในสายชั้นอนุบาลทุกคนค่ะ ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาทักษะ แล้วก็เสริมสร้างประสบการณ์ในแต่ละช่วงวัยของเด็กๆในช่วงที่ปิดเรียนนี้ค่ะ ก็จึงได้มีการประชุมนะคะ แล้วก็เตรียมการค่ะ ในส่วนของการเรียนแบบออนไลน์ ผ่านช่องทางระบบ ดี แอล ที วี ค่ะ ซึ่งเป็นช่องทางที่ง่ายแล้วก็สะดวกในการเข้าไปเรียนรู้นะคะ แล้วก็เชื่อมั่นค่ะว่าผู้ปกครองในหลายๆท่านนะคะ จะคุ้นชินแล้วก็มีประสบการณ์ในการที่จะนำพาบุตรหลานของท่านนั้นเข้าสู่การเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นี้ได้ค่ะ ซึ่งสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ทั้งทางโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟน หรือว่าในส่วนของกล่องรับสัญญาณทีวีก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะสำหรับผู้ปกครองที่อาจจะติดภารกิจในช่วงวันเวลาต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ด้วยค่ะ ก็นับได้ว่าเป็นช่องทางการเรียนรู้ที่สะดวกที่สุดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับในส่วนของตารางกิจกรรมประจำวันนะคะสำหรับผู้ปกครองแล้วก็สำหรับนักเรียนที่เอ่อเรียกได้ว่ามีความพร้อมที่จะสามารถเข้าไปเรียนตามวันเวลาที่กำหนดได้นะคะ ก็คือตามตารางที่ท่านเห็นเลยนะคะ ก็เริ่มจาก เจ็ดโมงครึ่งจนถึง แปดโมงครึ่งนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะก็เป็นช่วงที่มีความสำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าไปเรียนรู้นะคะ ผ่านช่องทางไลน์หรือทางโทรศัพท์ หรืออย่างไรก็แล้วแต่อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับคุณครูในสายชั้นนั้นได้ทำการนัดหมายกับผู้ปกครองนะคะ ว่าเราจะมีการรายงานตัวยังไง มีการเช็คความพร้อมยังไงนะคะ ต่อหลังจากนั้นค่ะ พอมีความพร้อมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มเข้าสู่การเรียนผ่านระบบ ดี แอล ที วี ได้เลย ก็คือตั้งแต่ แปดโมงสี่สิบ จนถึง เก้าโมงตรงนะคะ นี้ก็เป็นกิจกรรมแรกเลยก็คือกิจกรรมการเคลื่อนไหวจังหวะนะคะ หลังจากนั้นพอ เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งก็จะเป็นเริ่มในส่วนของกิจกรรมการเสริมประสบการณ์นะคะ เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่งค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมศิลปะสร้าง สรรค์ หลังจากนั้นก็จะมีเวลาพักให้กับเด็กนะคะ ก็คือ สิบโมงสิบถึง สิบโมงสิบห้าเนี่ยก็คือเป็นอยู่ในช่วงของการพัก แล้วก็ สิบโมงสิบห้าถึง สิบเอ็ดโมงจะเป็นการเล่นกิจกรรมตามมุมต่างๆ ที่นักเรียนชอบที่นักเรียนชื่นชอบนะคะ หลังจากนั้นค่ะพอ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปค่ะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการสรุปบทเรียน สรุปทบทวนบทเรียนพบปะพูดคุยนะคะ หรือว่าสอบถามปัญหาข้อสงสัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างการเรียนรู้ผ่านช่องทางไลน์กลุ่ม ผู้ปกครองก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือว่าสอบถามข้อสงสัยกับคุณครูประจำชั้นได้เลย หรือในส่วนของกรณีถ้าเกิดไม่สามารถเข้าไปเรียนได้ตามวันเวลาที่กำหนดก็ทางนี้คุณครูก็จะสามารถส่งลิงก์เข้าไปให้กับผู้ปกครองนะคะเพื่อให้ผู้ปกครองนั้นกดลิงก์เข้าไปตามเวลาที่ท่านสะดวกได้เลย ก็ถือว่าเป็นเป็นช่องทางที่มีความสะดวกสบายในการที่จะให้นักเรียนนั้นได้พัฒนาตนเอง แล้วก็ได้ใฝ่ทักษะในเรื่องของการเรียนรู้ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะ คุณครูก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ให้ข้อมูลได้ให้ความร่วมมือ ได้ให้การสนับสนุนกับทางโรงเรียนในเรื่องต่างๆ ได้เป็นอย่างดีมาโดยตลอดเลยนะคะ แล้วก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าการเรียนรู้แบบออนไลน์ในครั้งนี้นั้นเด็กๆของเราค่ะ ก็จะได้ฝึกทักษะในเรื่องของการใฝ่รู้ ตลอดจนการพัฒนาการในด้านต่างๆ ผ่านการเรียนรู้ออนไลน์นั้นได้อย่างมีความสุขค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ คุณครูทรายนะคะ แล้วก็คุณครูในสายชั้นอนุบาลทุกคนค่ะ ก็ต้องขออนุญาตนะคะใช้ช่วงเวลานี้ค่ะ ในการส่งความสุขเนื่องในเทศกาลปีใหม่ไปยังผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นพบเจอแต่เรื่องราวดีๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปค่ะ โชคดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ